อ๋อหลง จะกลับไปเยี่ยมบ้านพ่อตาแม่ยายเหรอ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อข้าวของกลับไปเยอะขนาดนี้นี่ แกกล้าพูดอย่างนี้กับแม่เหรอ ทำไม มีเมียแล้วไปทิ้งแม่ใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่ แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ เมียจ๋า มาช่วยพี่ถือของหน่อยสิ
มาแล้วค่ะ
กลับมาก็กลับมาสิ เอะอะเสียงดังโวยวายทำไม แล้วเนี่ยซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
อ๋อ ผมรับปากกับน้องอันเขาไว้แล้วว่าปีใหม่เนี้ยจะกลับไปฉลองกับพ่อแม่ที่บ้านครับ
ใช่ค่ะแม่ หนูไม่ได้กลับบ้านมาสองปีแล้ว หนูคิดถึงบ้านค่ะ
อ๋อหลง จะกลับไปเยี่ยมบ้านพ่อตาแม่ยายเหรอ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อข้าวของกลับไปเยอะขนาดนี้นี่
แม่ครับ ของแค่นี้เอง เยอะตรงไหนครับ
นี่หลง ไม่เชื่อฟังคำพูดแม่แล้วใช่ไหม
แม่ครับ น้องอันเขาไม่ได้กลับบ้านมาสองปีแล้ว ก่อนที่เขาจะแต่งงานมาอยู่บ้านเรา เขาก็กังวลเรื่องไม่ได้กลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ ตอนนั้นแม่เคยพูดอะไรไว้ แม่จำได้ไหมครับ แม่บอกว่าถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ ก็กลับไปเยี่ยมได้เลย เดี๋ยวเนี้ยนั่งเครื่องบินไปแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ถึง แล้วดูการกระทำของแม่ตอนนี้สิ
ก็ลูกสองคนมัวแต่ยุ่งกับงาน แล้วจะมาโทษแม่ได้ยังไง ดีนะที่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน ถ้าได้กลับบ้านบ่อยๆ ขนข้าวของกลับไปเยอะขนาดเนี้ย บ้านเราไม่ล้มละลายกันพอดีเหรอ
แม่ครับ แม่พูดแบบนี้ได้ไงครับ ใจเขาใจเรา ถ้าสมมุติว่าลูกสาวของแม่ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี แม่จะคิดยังไงครับ แม่จะคิดถึงลูกสาวของแม่ไหมครับ
แกกล้าพูดอย่างนี้กับแม่เหรอ ทำไม มีเมียแล้วไปทิ้งแม่ใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่
พี่หลง เราไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ได้ค่ะ
ต้องกลับสิ ทำไมไม่กลับ พี่ไม่กลับอย่างเดียวนะ พี่จะไปอยู่ทางนู้นสักพักด้วย
นี่ลูกพูดหมายความว่ายังไง จะไปฉลองปีใหม่บ้านนู้นเหรอ
ใช่ครับ ผมจะไปฉลองปีใหม่ทางนู้นครับ
แกกล้าเหรอ
อัน เราไปกันเถอะ
ถ้าเราข้าวของไปทั้งนั้น
ผมไม่เอาไปทั้งหมดก็ได้ครับ แต่ผมขอชิ้นหนึ่งนะครับ
พี่หลง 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 ทำไมพี่ต้องโมโหขนาดนั้นเนี่ย
วันๆได้แต่สั่งนู่นสั่งนี่ นี่พี่โตแล้วนะ ยังจะให้พี่เชื่อฟังอย่างเด็กอยู่ได้ วันนี้พี่ขอไม่ฟังแม่วันหนึ่งนะ น้องอัน เดี๋ยวน้องอันเอาของเนี้ยไปใส่ท้ายรถนะ
พี่หลง นี่มันหมายความว่าไงคะ
อัน ขอบคุณนะ ที่หลายปีมานี้ น้องอันอยู่ข้างๆพี่ ให้กำลังใจพี่มาโดยตลอด ไม่ทิ้งพี่ไปไหน พี่รู้ว่าน้องอันอยู่กับพี่ ต้องทนลำบากมากมาย และมีเรื่องให้ลำบากใจ เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเพราะพี่ ตอนที่อันตกลงแต่งงานกับพี่ ญาติพี่น้องและเพื่อนๆของน้องอัน ไม่มีใครเห็นด้วยเลยสักคน แต่แม่ของน้องอันคนเดียว ที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เราสองคนได้แต่งงานกัน เรื่องเนี้ยพี่เก็บไว้ในใจไม่เคยลืมเลยนะ เพราะฉะนั้นหลายปีมานี้พี่เลยขยันทำงาน เพื่อให้น้องอันมีชีวิตที่สุขสบาย และให้แม่ของน้องอันไม่ต้องเป็นห่วง แม่ของพี่พี่เข้าใจดี แม่ของพี่เขาปากร้ายแต่ใจดี น้องอันไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวแม่พี่ก็หายโกรธเองแหละ
แล้วของฝากพวกนั้นล่ะคะ
ก็เก็บไว้ให้แม่นี่แหละ พี่แกล้งซื้อเอง ก็พี่รู้ว่าแม่พี่อ่ะนิสัยเป็นยังไง
แล้วของที่อยู่บนรถนี่ล่ะ
ของพวกนี้น่ะเหรอ ก็ให้แม่อีกคนของพี่ไง
พี่หลง
พอเถอะน้องอัน ปีเนี้ยเรากลับไปบ้านอันฉลองปีใหม่กันนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ ไม่ใช่แค่กลับไปปีเดียวนะ พี่สัญญาว่าจะกลับไปปีเว้นปีเลยแหละ ไป เราไปกันเถอะ